แปลกใจอยู่ใช่ไหมคะว่าทำไมออยแต่งตัวแบบนี้ ไม่ต้องแปลกใจค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนพอดีเลยออยจะพาเพื่อนมารู้จักกับเคสกันน้ำ Sealabox ของ Krusell ค่ะ สินค้าชิ้นนี้ผลิตจากประเทศสวีเดนนะคะเพื่อนๆ ดูสิคะ มีหลายสีและหลายขนาดให้เลือกด้วยกัน แถมติด top 10 ของขายดีที่สุดนานถึง 6 เดือนเลยค่ะ เพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อหรือได้ทดลองใช้มาบ้างแล้วนะคะ จากแคมเปญรอบที่แล้ว อย่าลืมเอารูปมาแชร์ให้เราดูบ้างนะคะ Sealabox ของเรามี 2 ขนาดค่ะ คือไซส์ L และไซส์ XL ค่ะ แต่ละขนาดสามารถใส่ได้กับโทรศัพท์หลายๆรุ่นนะคะ เพราะว่าซิลิโคนของเรามีความยืดหยุ่นค่ะ เรามาดูวิธีการประกอบกันดีกว่าค่ะ
The perfect place to shine and try. 'Cause you can't see the critical eye. The sky is not too far, not too high. Neon lights and white lies. Wrapped in razor wire.
ขึ้นชื่อว่าเป็นเคสกันน้ำและสามารถกันน้ำได้ 100% ด้วย เรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าสามารถกันน้ำได้จริงหรือเปล่า ออยจะถ่ายวิดีโอด้วยนะคะ
The perfect place to shine and try. 'Cause you can't see the critical eye. The sky is not too far,
ค่ะ เรามา ดูกันดีกว่าค่ะว่า
not
โทรศัพท์จะเป็นอย่างไรบ้าง ลุ้นใช่ไหมคะ
lights and white lies. Wrapped in razor wire.
ว้าวเพื่อน
This is all it seems like fire.
ๆดูสิคะ เอาผ้าเช็ดซะหน่อยดีกว่า
Fire for wisdom for life. You get so visible
เพื่อนๆ ก็ได้เห็นนะคะว่า ไม่มีแม้กระทั่งไอน้ำหรือว่าลมเข้าไปเลยค่ะ
time.
เห็นไหมคะเพื่อนๆ ยอดจริงเลยค่ะ เจ๋งขนาดนี้อยากได้กันแล้วใช่ไหมคะ ใครที่กำลังมองหาเคสกันน้ำอยู่ช่วงหน้าฝนนี้ อย่าลืมมองหาซื้อได้ที่ร้านขายอุปกรณ์มือถือชั้นนำทั่วไปเลยค่ะ คอยติดตามนะคะว่าครั้งหน้าออยมีอะไรมาบอกอีก บ๊ายบายค่ะ